คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ในรอบพิเศษนะครับปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่สิบห้านะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผม ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเมื่อวานนะครับให้เด่นเก้าลูดเก้านะครับผมพี่น้องก็มาอยู่นะครับเมื่อวานนะครับ ก็มาตัววิ่งนะครับในรอบ พิเศษนะครับมาเก้านะครับเมื่อวาน เมื่อวานมา เมื่อวานมาเก้านะครับเมื่อวานนี้ผมมาอยู่นะครับเมื่อวานมาเก้าสามสี่นะครับ เก้าสามสี่นะครับเมื่อวานนะครับมาเลขวิ่งนะครับ สำหรับ สายลูดนะครับวันเมื่อวานก็มาศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้ามาปิดท้ายนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนะครับ สำหรับ เด่นเก้าลูดเก้านะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับเมื่อวานนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่ายังเข้ายังมาอยู่นะครับมาตามรอบตามนัดอยู่นะครับ ตามตามตัวเลขที่ผมได้มานะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่สิบห้านะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมก่อนจะมารับชมนะครับตัวเลขแนวทางนะครับก็ไปชมผลงานนะครับ ว่าแอดมินนะครับ คิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับงวดนี้ก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับทั้งสองเลยนะครับ ให้เจ็ดเก้าสามนะครับออกเก้าสามสี่นะครับ ให้สองหนึ่งสี่นะครับออกหนึ่งสี่หกครับเมื่อวานโอ้โห ขาดอย่างละแต้มเลยนะครับเกียบได้เฮโต๊ดนะครับเมื่อวานนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับเลขในตารางนะครับก็มีเลขศูนย์นะครับเลขเก้านะครับเลขเจ็ดนะครับ เลขสามนะครับเลขห้านะครับเลขหนึ่งนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับมันตรงกับเลขตารางเมื่อวานนะครับก็คือเลขเก้านะครับก็เลยให้เด่นเก้ารูดเก้านะครับ สำหรับงวดวันที่สิบสี่นะครับ เลขที่ผมได้มาเลขเก้านะครับมันตรงกันนะครับสมมุติว่าถ้าผมได้ศูนย์นะครับมาตรงกับตารางผมก็จะเอาตัวนั้นนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับเด่นเก้ารูดเก้าเมื่อวานนะครับสายวิ่งเข้าอยู่นะครับ เข้า เข้าเลขวิ่งนะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็มาเข้าศูนย์เก้านะครับนี่นะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับถ้าสายวิ่งนะครับก็จะเข้าอยู่สองรอบนะครับ ก็จะได้ยิ้มอยู่นะครับถ้าวิ่งเก้านะครับ สำหรับสายรูดนะครับก็จะมาเข้าศูนย์เก้านะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับก็มาช้าหน่อยนะครับเมื่อวานก็มาช้าหน่อยนะครับ มารอบ วี ไอ พี นะครับสำหรับเน้นรอบก็มาดูนะครับเน้นรอบเมื่อวานนะครับ เน้นรอบรอบแรกนะครับแอดมินให้หนึ่งนะครับ มาศูนย์เฉยเลยนะครับมาศูนย์เฉยเลยนะครับ ได้สี่หนึ่งนะครับออกสี่ศูนย์ แม่เจ้าประคุณนะครับให้สี่หนึ่งออกสี่ศูนย์นะครับสำหรับเน้นโลเน้นรอบก็ยังเมื่อวานนะครับก็เข้าอยู่รอบหนึ่งนะครับ สำหรับปกตินะครับให้อยู่ที่เก้านะครับมาออกเก้ารอบนี้นะครับผมเน้นรอบผิดนะครับ ให้เก้าสามนะครับออกสี่สามนะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับให้เด่นศูนย์นะครับมานะครับเด่นศูนย์นะครับมาศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ มานะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็โอเคนะครับ สำหรับที่ว่านะครับอ่า นี่นะครับเกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับ สองสี่หนึ่งนะครับเจ็ดเก้าสามนะครับนี่นะครับเอาไปยกก็เกียบเข้านะครับสำหรับสามตัวโต๊ดนะครับก็ยังคาอยู่แต้มหนึ่งนะครับผมพี่น้องยังหวีดอยู่แต้มหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลุ้นๆกันต่อนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่สิบห้านะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับเลขตารางมีเลขสี่เลขแปดเลขศูนย์นะครับเลขหก เลขหนึ่ง เลขสามนะครับ เลขเด่นนะครับที่ผมได้มานะครับมันตรงกับตารางคือเลขสี่นะครับมันตรงกันนะครับก็เลยให้เด่นสี่นะครับรูดสี่นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูเน้นรอบนะครับเน้นรอบก็จะให้แปดสามนะครับเด่นแปดนะครับในรอบพิเศษ แปดสาม แปดห้านะครับ แปดหกแล้วก็แปดหนึ่งนะครับ ตัวเด่นก็จะเป็นแปดสามกับแปดห้านะครับอ่าแปดสามกับแปดห้านะครับแปดหก หาลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับแปดหกนะครับอันนี้ตัวเด่นนะครับ ตัวรองนะครับ สำหรับปกตินะครับให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สี่นะครับศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ สามนะครับ ตัวเด่นก็จะที่ศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์ สี่นะครับ ลองศูนย์ สองกับศูนย์ สามนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับให้เด่นที่สี่นะครับก็จะมีสี่ หนึ่งนะครับ สี่ แปด แปด สี่นะครับ สี่ สามกับสี่ สองลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมีหก สี่ สี่นะครับแปด แปดนะครับศูนย์ ศูนย์นะครับ สำหรับเบิ้ลของวันที่สิบห้านะครับ สำหรับชุดสามตัวรอบพิเศษก็จะมีห้า แปด สามนะครับ สี่ แปด ห้านะครับห้า แปด สามคือตัวเด่นนะครับ ส่วนสี่ แปด ห้านะครับลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรอบปกตินะครับให้สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับสี่ ศูนย์ หนึ่งคือตัวเด่นนะครับเจ็ด ศูนย์ สี่ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับก็จะได้หก สี่ หนึ่งนะครับ สี่ สี่ แปดนะครับหก สี่ หนึ่งคือตัวเด่นนะครับ สี่ สี่ แปดลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับใหม่ๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับและก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ